นี่คือเรื่องราวของบ้านหลังนั้นที่ผู้พิทักษ์เองกลายเป็นปีศาจไปเสียแล้วเขายังคงย้อมค่ำคืนของตัวเองด้วยบาปแต่จุดจบนั้นช่างเจ็บปวดยิ่งนักชายชราจากหมู่บ้านรังปุระระเมศกำลังส่งลูกชายชื่ออาริสไปอาริสได้งานที่ดูไบอาริสกำลังจากภรรยาสาวสวยของเขาไปไว้กับพ่อรอยยิ้มแห่งความสุขปรากฏบนใบหน้าของระเมศอาริสจับมือภรรยาแล้วพูดว่าบาบาจะดูแลเธอให้ดีนะระเมศก้าวไปข้างหน้าแล้วพูดว่าลูกเอ๋ยจงไร้กังวลโซเนียฉันจะรักเธอมากอาริสกอดโซเนียภรรยาของเขาแล้วขึ้นรถจากไปสนามบินวันถัดมาเมื่อโซเอ นียกำลังเสิร์ฟชาให้พ่อสามีพ่อสามีพูดว่าลูกสะใภ้มานี่สินั่งข้างฉันแล้วฟังที่ฉันจะพูดระเมศพูดว่าลูกสะใภ้ฉันรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมากฉันอยากมีใครสักคนที่อยู่เคียงข้างตลอดเวลาทำให้ใจฉันเบิกบานและทำให้ฉันมีความสุขลูกสะใภ้ฉันกำลังคิดว่าจะแต่งงานใหม่หาภรรยาที่เติมเต็มความปรารถนาของฉันโซเนียพูดว่าพ่อสามีท่านพูดอะไรแบบนี้ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อดูแลท่านเพื่อทำให้ท่านมีความสุขท่านสั่งอะไรฉันจะทำตามพ่อสามีคำสั่งทุกอย่างของท่านฉันรับด้วยดวงตาและศีรษะรอยยิ้มแผ่กระจายบนใบหน้าของระเมศระเมศลุก ขึ้นนั่งใกล้โซเนียระเมศวางมือบนไหล่โซเนียแล้วพูดว่าโอเคลูกสะใภ้ดูสิว่าเธอจะทำให้ฉันมีความสุขได้อย่างไรโซเนียพูดว่าพ่อสามีทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้น ตอนนี้เราสองคนอยู่กันตามลำพังในบ้านนี้พ่อสามีคืนนี้ฉันจะให้ของขวัญพิเศษแก่ท่านโซเนียยกถ้วยชาขึ้นแล้วเดินไปทางครัวระเมศมองโซเนียเดินจากไปด้านหลังพร้อมรอยยิ้มสายตาของระเมศจับจ้องโซเนียอย่างลับๆเมื่อโซเนียกวาดบ้านหรือซักผ้าระเมศพูดว่าลูกสะใภ้ถอดผ้าคลุมไหล่นี้ออกซะจะได้ทำงานได้สะดวก สายตาที่ซ่อนเร้นของระเมศจ้องมองเธอราวกับนักล่าจ้องเหยื่อคอ นืนหนึ่งระเมศลุกจากห้องของตนและก้าวเบาๆไปยังห้องของโซเนียโซเนียยืนอยู่หน้ากระจกกำลังหวีผมผ้าคลุมไหล่ของเธอเลื่อนลงจากไหล่ทันใดนั้นได้ยินเสียงฝีเท้าของระเมศเธอหันมาและพูดด้วยเสียงตื่นตระหนกพ่อสามีเกิดอะไรขึ้นท่านต้องการอะไรหรือ ระเมศก้าวเข้าไปแต่ทันใดนั้นเท้าของเขาลื่นหรืออาจตั้งใจแกล้งล้มเขากอดโซเนียไว้ในอ้อมแขนและทั้งคู่ล้มลงบนเตียงหัวใจของโซเนียเต้นแรงขึ้นทันทีเธอลุกขึ้นอย่างตื่นตระหนกและจัดผ้าคลุมไหล่ให้เข้าที่ลมหายใจของเธอหอบทีแต่เธอควบคุมตัวเองแล้วพูดว่าพ่อสามีนี่มันอะไรกะ ตันระเมศรีบขอโทษทันทีแต่ดวงตาของเขายังคงมีประกายลึกลับนั้นอยู่ขอโทษนะลูกสะใภ้เท้าฉันลื่นที่จริงฉันมาถามยาที่ฉันกินว่าวางไว้ไหน ในใจของโซเนียเกิดพายุขึ้นเธอพูดอย่างรวดเร็วว่าพ่อสามีท่านกลับไปห้องของท่านเถอะฉันจะนำยามาให้เธอรีบเดินออกจากห้องไปอย่างรวดเร็วตอนเย็นเมื่อโซเนียกำลังคุยวิดีโอคอลกับสามีชื่ออาร์ตเสียงของเธอยังคงเต็มไปด้วยความรักเก่าๆเธอทำให้อาร์ตหัวเราะด้วยท่าทางของเธอบนวิดีโอคอลเธอโชว์ร่างกายสวยงามของตัวเองให้อาร์ตดูเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ๆให้เขาดูซ้ำๆและบันทึกวิดีโอส่งให้ พ่อทางมือถือเธอหัวเราะแล้วจูบอาร์ตและพูดเรื่องใจแต่เธอไม่รู้เลยว่าระเมศซ่อนตัวอยู่หลังหน้าต่างมองดูทุกอย่างดวงตาของเขาลุกโชนด้วยไฟริษยาและใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความโกรธเขาเดินจากไปอย่างเงียบๆแต่ในใจของเขากำลังคิดอะไรบางอย่างวันถัดมาเมื่อโซเนียกำลังยุ่งกับมือถือในห้องของเธอทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงจากด้านนอกเธอตกใจและรีบออกไปที่นั่นระเมศกำลังหัวเราะคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งโซเนียถามด้วยความตกใจและโกรธว่าพ่อสามีผู้หญิงคนนี้คือใครระเมศตอบอย่างสงบว่าลูกสะใภ้ฉันบอกเธอแล้วนี่ ว่าฉันอยากแต่งงานใหม่คุณผู้หญิงคนนี้เป็นคนหาคู่ให้ ฉันบอกเธอแล้วว่าหาภรรยาสวยดีให้ฉันหน่อยเสียงของเขามีความเจ้าเล่ห์แปลกๆราวกับตั้งใจทำให้โซเนียรำคาญคลื่นความโกรธพุ่งขึ้นในใจของโซเนียใบหน้าของเธอแดงก่ำแต่เธอไม่พูดอะไรหันกลับไปห้องของเธอในใจของโซเนียเกิดพายุขึ้นเธอไม่อยากให้ระเมศแต่งงานใหม่เพราะในใจเธอกลัวทรัพย์สินและความมั่งคั่งมหาศาลของระเมศถ้าระเมศแต่งงานใหม่ความมั่งคั่งทั้งหมดจะตกเป็นของภรรยาใหม่และโซเนียจะมือเปล่าความกลัวนี้ผลักเธอในความเงียบของค่ำคืนไปยังห้องของระเมศเธอถือแก้ วนมอเคาะประตูระเมศนอนอยู่บนเตียงมือของเขาถือจดหมายเก่าและรูปถ่ายบางรูปที่เขามองด้วยความคิดลึกซึ้งเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูของโซเนียเขารีบซ่อนจดหมายและรูปถ่ายใต้หมอนโซเนียเดินเข้าไปเสียงของเธอมีความอ่อนโยนแปลกๆพ่อสามีท่านคงเหนื่อยฉันนวดศีรษะให้ท่านไหม ระเมศพยักหน้าอย่างเงียบๆโซเนียตั้งใจปล่อยผ้าคลุมไหล่ตกพื้นและนวดศีรษะแล้ววางศีรษะของตัวเองลงบนอกของระเมศความสั่นไหวเล็กน้อยวิ่งผ่านร่างของระเมศเขาพูดอย่างตื่นตระหนกว่าลูกสะใภ้เธอกำลังทำอะไร โซเนียเติมความเจ้าเล่ห์หวานๆในเสียงของเธอแล้วพูดว่าพ่อสามีฉันกำลังทำให้ใจท่านเบิกบานทำให้ท่านมีความสุขท่านไม่ต้องกังวลมีฉันอยู่ท่านไม่จำเป็นต้องแต่งงานใหม่ดวงตาของระเมศเกิดประกายแปลกๆเขากอดโซเนียไว้ในอ้อมแขนและพูดด้วยเสียงเบาว่าลูกสะใภ้ถ้าเธอเติมเต็มความปรารถนาของฉันต่อไปฉันจะให้เธอทุกอย่างความมั่งคั่งของฉันทรัพย์สินของฉันทั้งหมดจะเป็นของเธอแล้วเขาหยุดชั่วขณะราวกับความกลัวกำลังรบกวนเขาพูดว่าแต่ลูกสะใภ้ถ้าอาร์ตรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราแล้วจะเกิดอะไรขึ้น นอ โซเนียตอบด้วยรอยยิ้มลึกลับพ่อสามีใครจะไปบอกเขาแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่และไอ้คนจนนั้นมีอะไรบ้างเขาไม่มีอะไรเลยความรักที่แท้จริงให้ได้เฉพาะคนที่มีความมั่งคั่งเสียงของเธอมีความตระหนี่แปลกๆที่จุดไฟใหม่ในใจของระเมศเขาดึงโซเนียเข้าใกล้แล้วพูดว่าโอเคลูกสะใภ้คืนนี้เธอนอนกับฉันบนเตียงนี้โซเนียไม่พูดอะไรนอนลงข้างเขาบนเตียงแต่ในใจของเธอมีความกระสับกระส่ายแปลกๆกำลังขยับตัวครึ่งคืนเมื่อโซเนียหลับสนิทระเมศค่อยๆลุกขึ้นฝีเท้าของเขาในความเงียบสร้างเสียงเบาๆเขาเดินตรงไปยังห้องของโซ เนียและเริ่มค้นหาสายตาของเขาวิ่งไปทุกมุมอย่างรวดเร็วราวกับกำลังค้นหาความลับลึกในที่สุดสายตาของเขาหยุดที่ตู้เสื้อผ้าด้านบนที่มีแจกันดอกไม้เล็กๆวางอยู่ระเมศยกมันขึ้นถือไว้ในมือมองดูและใบหน้าของเขาแผ่ความสงบที่น่ากลัวเขาเดินกลับไปห้องของตนอย่างเงียบๆแล้วนอนหลับราวกับได้รับความลับใหญ่หลวงมากลางวันโซเนียยังคงล่อลวงเมธด้วยท่าทางของเธอบางครั้งเธอจับมือเขาดึงเข้าหาตัวบางครั้งนั่งตักเขาและบางครั้งโอบแขนรอบคอเขาแล้วยิ้มพูดคุยแต่ระเมศตอนนี้ลังเลสายตาของเขาสบตาโซเนียแต่รีบหันไปทันทีราวกับ ในใจเขากำลังวางแผนใหม่โซเนียสับสนกับความเย็นชาของเขาแต่เธอยังคงเจ้าเล่ห์ต่อไปคืนถัดมาทันใดนั้นเสียงร้องไห้เจ็บปวดดังจากห้องของโซเนียเสียงนี้ฉีกใจระเมศที่กำลังเดินวนในห้องของตนด้วยความกระสับกระส่ายได้ยินเสียงนี้แล้วรีบวิ่งไปยังห้องของโซเนียเขาเปิดประตูเข้าไปแล้วถามด้วยเสียงตื่นตระหนกว่าลูกสะใภ้เกิดอะไรขึ้นทำไมร้องไห้ สบายดีนะเสียงของเขามีความกังวลราวกับรู้ว่าร้องไห้นี้ไม่ธรรมดาโซเนียนั่งบนเตียงใบหน้าของเธอเปียกชุ่มด้วยน้ำตาเธอร้องไห้ดังขึ้นราวกับใจเธอแตกสลายเธอสะอึกสะอื้น ว่าพูดว่าพ่อสามีท่านทำอะไรลงไปชีวิตฉันพังแล้วฉันไม่เหลือที่ยืนท่านปล้นเกียรติของฉันไปเสียงของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและข้อกล่าวหาที่ฉีกใจระเมศระเมศก้าวเข้าไปนั่งข้างโซเนียแล้วพูดว่าลูกสะใภ้บอกมาสิว่าเกิดอะไรขึ้นเธอพูดแบบนี้ทำไม โซเนียเช็ดน้ำตาแต่ร้องไห้รุนแรงขึ้นแล้วพูดว่าพ่อสามีตั้งแต่เช้าฉันอาเจียนฉันท้องและทั้งหมดนี้เพราะท่านท่านทำลายชีวิตฉันตอนนี้ฉันจะเผชิญหน้าคนทั้งโลกได้อย่างไรเธอปฏิเสธทันทีว่าลูกสะใภ้เป็นไปได้อย่างไรฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเข้าใจผิดเสียงของเขาพยายามป้องกันตัวแต่โซเนียขัดขึ้นว่าดูเหมือนพ่อสามีความทรงจำของท่านอ่อนแอคืนนั้นในห้องของท่านท่านทำกับฉันทุกอย่างที่สามีทำกับภรรยาและตอนนี้ท่านแกล้งบริสุทธิ์เสียงของโซเนียตอนนี้กลายเป็นเสียงดังราวกับอยากปลุกทั้งหมู่บ้านและละครนี้ถึงจุดอันตรายระเมศตื่นตระหนักลุกขึ้นมองไปที่ประตูแล้วหันกลับมาพูดกับโซเนียด้วยเสียงเบาว่าโอเคลูกสะใภ้เธอพูดถูกแต่เธอไม่ต้องกังวลฉันจะจัดการทุกอย่างเธอสั่งอะไรก็จะเป็นอย่างนั้นเสียงของเขาตอนนี้มีความยอมจำนนแปลกๆราวกับยอมรับความผิดเขาเข้าไปวางมือบนไหล่โซเนียและ ว่าพูดว่าแต่ความลับนี้ห้ามใครรู้มิฉะนั้นเราทั้งคู่จะพังโซเนียเช็ดน้ำตาแล้ววางศีรษะบนไหล่ระเมศแล้วพูดว่าโอเคพ่อสามีท่านห้ามทิ้งฉันคนเดียวแต่เช้าวันถัดมาบ้านเกิดแผ่นดินไหวระเมศเมื่อเข้าบ้านมาพร้อมผู้หญิงสวยที่แต่งตัวเหมือนเจ้าสาวและทั้งคู่หัวเราะคุยกันโซเนียเห็นภาพนี้ใบหน้าของเธอแดงก่ำด้วยโกรธเธอตะโกนถามว่าพ่อสามีคนนี้คือใครระเมศตอบอย่างสงบว่าลูกสะใภ้นี่คือภรรยาของฉันฉันแต่งงานแล้วตั้งแต่วันนี้เธอคือแม่สามีของเธอโซเนียใจฉันพร้อมให้ทุกอย่างเพื่อทำให้พ่อสามีมีความสุขแล้วทำไมท่าน ถึงแต่งงาน ดวงตาของโซเนียแดงก่ำด้วยโกรธเธอพูดเบาๆว่าพ่อสามีท่านมาห้องฉันหน่อยมีเรื่องจะคุยเธอวิ่งไปห้องของเธอระเมศเมื่อไปถึงห้องโซเนียเธอกำลังคลั่งด้วยโกรธเธอพูดว่าพ่อสามีท่านหลอกฉันตอนนี้ฉันจะบอกความจริงของท่านให้ทุกคนรู้ระเมศพูดว่าลูกสะใภ้อย่าบ้าฉันแต่งงานเพราะผู้หญิงคนนี้จะรับใช้เธอตอนนี้เธอไม่ต้องทำงานบ้านใดๆงานทั้งหมดเธอทำฉันกับเธอจะรักกันเมื่อได้ยินคำนี้ของระเมศความโกรธของโซเนียลงและรอยยิ้มแห่งความสงบและความสุขแผ่บนใบหน้าแต่พายุในชีวิตโซเนียกำลังจะมาในห้องโถงของ บ้านโซเนียนั่งราวกับราชินีภรรยาใหม่ของระเมศที่ตอนนี้ไม่ต่างจากสาวใช้ในบ้านนวดเท้าให้เธอนวดศีรษะและจัดการงานบ้านทั้งหมดอย่างเงียบๆโซเนียภูมิใจในความเจ้าเล่ห์ของตัวเองราวกับจับความมั่งคั่งและทรัพย์สินของระเมศไว้ในกำมือแต่บนใบหน้าของระเมศมีความเงียบแปลกๆดวงตาของเขาสะท้อนความตกใจและไฟโกรธที่ซ่อนเร้นราวกับจับความลับใหญ่ได้ระเมศตอนนี้อยู่ห่างจากโซเนียสายตาของเขาเย็นชาโซเนียเริ่มรู้สึกว่าใยที่เธอถักทอด้วยความยากลำบากกำลังขาดความมั่งคั่งพลังของระเมศกำลังหลุดจากมือเธอวันหนึ่งเมื่อระเมศใช้เว ลากับภรรยามากขึ้นโซเนียจับเขาในความโดดเดี่ยวเสียงของเธอมีความเป็นพิษพ่อสามีนี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมท่านอยู่ห่างจากฉันให้เวลาภรรยามากกว่าท่านลืมสัญญาที่ให้ฉันหรือ ระเมศมองเธอชั่วขณะโซเนียฉันจำอะไรไม่ได้ทำอะไรก็ทำไปตอนนี้ฉันไม่ฟังคำเธออีกใบหน้าของโซเนียแดงก่ำด้วยโกรธเธอวิ่งไปห้องของเธอด้วยฝีเท้าเร็วปิดประตูดังปังและโทรหาสามีอาร์ตเสียงของเธอเต็มไปด้วยสะอึกและโกรธอาร์ตไม่ว่าอยู่ไหนรีบกลับมาเดี๋ยวนี้ชีวิตฉันพังแล้วเกียรติของฉันเกียรติของฉันถูกปล้นเสียงของเธอสั่น พ่อของเธอทำให้ฉันท้องเขาส่งเธอไปดูไบตั้งใจเพื่อให้เขาได้ฉันด้านหลังเหมือนฟ้าผ่าลงหูอาร์ต เสียงของเขาสั่นนี่เธอพูดอะไร พ่อทำแบบนั้นไม่ได้อย่าพูดโกหกโซเนียสูดหายใจลึกอาร์ตฉันจะส่งหลักฐานดูเองเธอเปิดโทรศัพท์และหยิบวิดีโอออกมาวิดีโอที่เธออยู่กับระเมศในห้องของเขาวางศีรษะบนนอกเขาซึ่งโซเนียแอบเปิดกล้องมือถือในห้องระเมศเพื่อทำลายโลกของอาร์ตเธอส่งวิดีโอให้อาร์ตทันทีที่อาร์ตเห็นวิดีโอหัวใจของเขาแตกสลายร่างกายของเขาสั่นอาร์ตโทรกลับโซเนียโซเนียที่รักอย่ากังวลฉันจะรีบกลับให้เร็วที่สุดที่รักรอฉันหน่อยเช้าวันถัดมาบรรยากาศบ้านราวกับกองดินปืนชิงเทิมเดียวทุกอย่างจะระเบิด ระเมศภรรยาของเขาและโซเนียนั่งกินที่โต๊ะอาหารระเมศเงียบทันใดนั้นกริ่งประตูดังเสียงดังสะเตือนใจลมหายใจของโซเนียติดขัดดวงตาของระเมศมีประกายแปลกๆราวกับรอช่วงเวลานี้สายตาของเขาจับจ้องประตูกริ่งดังอีกครั้งระเมศเปิดประตูหน้าประตูอาร์ตยืนอยู่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยไฟโกรธและประกายเจ็บปวดโซเนียลุกขึ้นวิ่งไปกอดอาร์ตร้องให้ดังระเมศทำให้เสียงของตนอ่อนลงชั่วขณะลูกเอ๋ยเธอมาที่นี่ได้อย่างไรสบายดีนะทำไมกลับมาแต่ก่อนที่เขาจะพูดจบอาร์ตจับคอเสื้อพ่อของตนราวกับระเบิดเสียงของเขาสั่นด้วยโกรธท่านไอ ไม่ใช่พ่อแต่เป็นสัตว์ร้ายท่านปล้นเกียรติภรรยาบริสุทธิ์ของฉันทำรุนแรงกับเธอฉันไม่ปล่อยท่านอาร์ตผลักแรงระเมศล้มลงพื้นระเมศสูดหายใจลึกเขาลุกขึ้นอย่างโซเซแล้วพูดให้นั่งอาร์ตบนเก้าอี้ลูกเอ๋ยท่านฆ่าฉันได้แต่ฟังฉันก่อนแล้วลงโทษอะไรก็ยอมรับระเมศหยิบจดหมายเก่าที่พับไว้และรูปถ่ายบางรูปยื่นให้อาร์ตจดหมายนี้เพื่อนฉันส่งมาดูรูปถ่ายเหล่านี้ภรรยาของเธอไม่ใช่ผู้หญิงมีเกียรติแต่เป็นโสเภณีคนขายตัวที่ทำมาหากินบนซ่องเพื่อนฉันเห็นเธอที่นั่นและบอกความจริงนี้ดวงตาของอาร์ตเบิกกว้างด้วยตกใจเขาดูรูปถ่าย ให้โซเนียในชุดสีสันยิ้มหัวเราะในที่แปลกๆราวกับราชินีของไม้เรียวสมองของเขาหมุนพ่อนี่มันอะไรเสียงของเขาสั่นระเมศสูดหายใจลึกแล้วพูดว่าลูกเอ๋ยบอกสิตอนเธออยู่ดูไบโซเนียโซหาเธอกี่ครั้งส่งวิดีโอกี่ครั้งอาร์ตคิดแล้วพูดว่าพ่อเธอโทรแค่ครั้งสองครั้งวิดีโอ ไม่เธอไม่ได้ส่งวิดีโอรอยยิ้มเย็นปรากฏบนริมฝีปากรเมธโอเคลูกดูความลับน่ากลัวอีกอย่างเขาลุกขึ้นไปหยิบแจกันดอกไม้สวยจากห้องนี้ไม่ใช่แจกันลูกมันมีกล้องซ่อนที่ฉันวางในห้องโซเนียระเมศหยิบโทรศัพท์และเล่นวิดีโอดวงตาของอาร์ตจับจะ อ้องหน้าจอวิดีโอเป็นห้องของโซเนียความมืดยามค่ำคืนเด็กหนุ่มคนหนึ่งกระโดดเข้ามาทางหน้าต่างอย่างลับๆโซเนียเห็นเขาแล้วกอดไว้ในอ้อมแขนแล้วทั้งคู่นอนลงบนเตียงลมหายใจของอาร์ตหยุดวิดีโอโซเนียและเด็กหนุ่มหลงอยู่ในกันและกันเด็กหนุ่มโยนผ้าคลุมไหล่ของโซเนียขึ้นอากาศภาพความสัมพันธ์ผิดกฎหมายที่ฉีกใจอาร์ตราวกับมีดเสียงของระเมศดังขึ้นลูกเอ๋ยโซเนียคุยโทรศัพท์กับคนรักคนนี้ทั้งวันทั้งคืนส่งข้อความรักเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ๆทำวิดีโอสกปรกส่งให้เขาแต่แกล้งทำราวกับคุยกับเธอระเมศหยุดชั่วขณะมองอาร์ตฉันต่อ ห้างใจสร้างความสัมพันธ์โกหกกับผู้หญิงไร้ยางอายคนนี้เพื่อรู้ตัวจริงของเธอถ้าเธอมีเกียรติจะไม่มาใกล้ฉันไม่เข้าห้องฉันไม่นอนกับฉันแต่ความโลภทรัพย์สินทำให้เธอตาบอดระเมศเปิดเผยความลับที่น่าตกใจอีกและผู้หญิงที่เป็นภรรยาฉันนี่ไม่ใช่ภรรยาแต่เป็นหมอหญิงเมื่อโซเนียกล่าวหาสกปรกว่าฉันทำให้เธอท้องฉันพาหมอคนนี้มาแกล้งเป็นภรรยาในบ้านเธอตรวจโซเนียและพิสูจน์ว่าทั้งหมดเป็นโกหกโซเนียสร้างละครนี้เพื่อแบล็กเมย์ฉันเพื่อยึดทรัพย์สินของฉันน้ำตาไหลจากดวงตาอาร์ตแต่ใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยโกรธเขาลุกจากเก้าอี้ หันหลังแล้วตบหน้าจอโซเนียอย่างแรงผู้หญิงสกปรกเลวทรามไร้ยางอายเสียงของเขากระทบกำแพงบ้านฉันรักเธอมากขนาดไหนไปดูไบเพื่อทำให้เธอสุขแต่เธอหลอกฉันโซเนียปากค้างดวงตาของเธอเบิกกว้างราวกับละครทั้งหมดของเธอพังทลายอาตะโกนด้วยโกรธพ่อโทรหาตำรวจเดี๋ยวนี้และมอบผู้หญิงคนนี้ให้ตำรวจฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอระเมศพูดว่าลูกไม่อยากทำแบบนั้นอย่าเรียกตำรวจมิฉะนั้นเราจะอับอายทั้งละแวกสำหรับโสเภณีคนนี้โทษนี้พอแล้วที่เธอกลับไปซ่องของเธอใช้ชีวิตในความอัปยศและความอับอายนั้นออกไปจากบ้านฉันไปอยู่กับ บุคคลรักของเธอทำมาหากินบนซ่องนั้นฉันให้เกียรติเธอให้บ้านนั่นคือความผิดของฉันโซเนียนั่งลงพื้นและจับเท้าอาร์ตอาร์ตอย่าทำแบบนี้ให้อภัยฉันฉันเป็นภรรยาของเธอฉันผิดไปแต่อาร์ตถอยหลังด้วยโกรธเขาพูดคำหยาบ3 ครั้งว่าฉันอย่ากับเธออย่าอย่าและผลักโซเนียออกจากบ้านปิดประตูอาร์ตกอดพ่อระเมศน้ำตาในดวงตาพ่อให้อภัยฉันฉันไม่รู้ความจริงระเมศร้องไห้พูดว่าลูกไม่เป็นไรนี่คือการหลอกครั้งใหญ่แต่ขอบคุณที่ตาเราสว่างทันเวลาฉันส่งเธอไปดูไบเพราะเธอบ้าในรักโกหกของผู้หญิงคนนี้ถ้าเธออยู่ที่นี่ความจริงจะ ถ้าไม่โผล่แต่การหลอกนี้บาดแผลนี้อาจใช้เวลาให้ลืม